มากันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่ค่ะ ก็ไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนสานฝันปันรักมูลนิธินะคะ ร่วมหารือแนวทางการพัฒนาและมอบเงินสนับสนุนจำนวนหนึ่งด้วยค่ะ ที่โรงเรียนสานฝันปันรักมูลนิธิบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ นายชลิตพงศ์สิริธนนนสกุล ประธานสมาคม นักธุรกิจหาดใหญ่ค่ะ ก็กล่าวว่าวันนี้ตนเองพร้อมด้วยสมาชิกนะคะ ในชมรมนักธุรกิจได้เดินทางมายังโรงเรียนสานฝันปันรักมูลนิธิ เพื่อมอบเงินจำนวนหนึ่ง ในการสนับสนุนค่าใช้จ่ายของโรงเรียนค่ะ แล้วก็จะมีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กๆในเร็วๆนี้นะคะ ส่วนบรรยากาศในการเยี่ยมชมโรงเรียนนั้นค่ะ นอกจากจะมีการพูดคุยหารือถึงแนวทางการหางบประมาณในการพัฒนาโรงเรียนแล้วนะคะ ทางสมาชิกชมรมนักธุรกิจยังเดินเข้าไปทักทายเด็กๆในห้องเรียนกันอีกด้วยละค่ะ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวนะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นดีใจที่มีคนเข้ามาเยี่ยมนะคะ เดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์ของนายชลิตพงศ์สริธนนนท์สกุล ประธานชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่ค่ะ
ค่ะ
เชิญกรรมการของชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่ ได้มาดูทางโรงเรียนที่นี่เพื่อจะได้ ช่วยเหลือสิ่งที่ทางโรงเรียนเขาขาดอะไรบ้างนะแต่ตอนนี้ได้ก็ได้รับทราบจากทางทางโรงเรียนแล้วว่าอยากจะได้ห้องเพิ่ม ก็ทางทางผมแล้วก็ได้กรรมการจะได้ไปหารือแล้วก็จะรวบรวมสมาชิก มาจัดห้องให้ได้หนึ่งห้อง นะ ก็ขอบคุณที่ทางเราได้มาเยี่ยมที่นี่ได้เห็นสิ่งที่เราบางทีเราไม่เคยเห็น นะก็ก็เลยขอบคุณมากๆครับ ก็ทางชมรมก็มีกิจกรรมเรื่องการกุศลเรื่องเรื่องเอ่อการเอ่อ ทางอีกหลายหลายด้านนะที่กำลังกำลังทำอยู่ตอนนี้ นะครับ
ด้านนายพงศักดิ์ไวยคกูลค่ะ ประธานมูลนิธิสานฝันปันรักก็เปิดเผยว่ามูลนิธิสานฝันปันรักเป็นมูลนิธิที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันขององค์กรประชาชนหลายภาคส่วนนะคะ ที่มีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมค่ะ ที่จะมีโอกาสสร้างโอกาสให้กับเด็กพิเศษนะคะ ทางร่างกายแล้วก็สติปัญญาค่ะ ได้แก่เด็กดาวน์ซินโดรม ออทิสติก แล้วก็พิการซ้ำซ้อนนะคะ ซึ่งเป็นประชากรกลุ่มที่สังคมให้ความสนใจน้อยมากค่ะ หากเด็กๆเหล่านี้ได้รับการพัฒนาอย่างถูกต้องเหมาะสม เด็กพิเศษเหล่านี้ก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ดังนั้นค่ะ การมอบโอกาสทางการศึกษาจึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้นะคะ เนื่องจากเด็กกลุ่มนี้จะต้องได้รับการรักษาจากแพทย์ พยาบาล นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด แล้วก็คุณครูที่มีความชำนาญในเรื่องการศึกษาพิเศษค่ะ เพื่อไม่ให้เด็กเหล่านี้ต้องตกเป็นภาระของครอบครัว หรือว่าผู้ดูแลเพียงอย่างเดียวนะคะ โดยขณะนี้ค่ะทางโรงเรียนสานฝันปันรักมูลนิธิ เด็กพิเศษที่อยู่ในความดูแลของโรงเรียนนะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น หกสิบห้า คนค่ะ มีครูเนี่ยจำนวน สิบห้า คนนะคะ เปิดสอนตอนนี้ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนยังคงต้องการปัจจัยพื้นฐานต่างๆอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะชั้นเรียนนะคะ ชั้นเก็บของ ตู้เอกสาร แล้วก็อาคารเรียนเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งภายในบริเวณโรงเรียนสานฝันปันรักเนี่ยนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยที่สามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้ถึง สิบห้า ไร่เลยทีเดียวนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถร่วมสานฝันปันรักได้นะคะ ที่เลขบัญชีธนาคารกรุงไทยค่ะ สาขาหาดใหญ่นะคะ ชื่อบัญชีมูลนิธิสานฝันปันรักนะคะ เลขบัญชี เก้าศูนย์สองเก้า สี่เจ็ดหกศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ หรือว่าเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันก็ได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สานฝันปันรักหัดใหญ่ ดอทคอม ค่ะ เดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์นะคะ ของนายพงศักดิ์ไวคกูล ประธานมูลนิธิสานฝันปันรักให้ได้ฟังค่ะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการของชมรมนักธุรกิจหาดใหญ่นะครับที่ได้เข้ามาดูงานของโรงเรียนสานฝันปันรักมูลนิธิที่โรงเรียนวันนี้ ซึ่งก็ได้มาเห็นเรา เป็นองค์กรการกุศล มูลนิธิการกุศลซึ่งไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ ทำโครงการโรงเรียน เพื่อ ให้กับเด็กกลุ่มพิเศษ พวกออทิสติกและก็ดาวน์ซินโดรม ได้มีที่รองรับนะครับได้มีที่เรียน เพื่อพัฒนาตัวเขาให้อยู่ในสังคมได้ต่อไปนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ เด็กที่โรงเรียนนี้มีอยู่ จำนวนหกสิบห้าคนแล้วนะครับคุณครู มีอยู่สิบห้าคนนะครับรวมทั้งบุคลากรแม่บ้านแล้วก็ยามเนี่ยทั้งหมดสิบเจ็ดคนแล้วซึ่ง เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับของของโรงเรียนซึ่งมีมูลนิธิสานฝันปันรักเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับ ก็ยังขาดแคลน สิ่งต่างๆมากมายนะครับทั้ง ค่าเงินเดือนที่จะต้อง รับผิดชอบดูแลอยู่ตรงนี้แล้วก็ ในส่วนของการพัฒนาโรงเรียนต่างๆในเรื่องของการต้องสร้างอาคารเรียนเพิ่มเติมต่อไปนะครับซึ่งยังต้องได้รับการสนับสนุนจาก หลายๆด้านนะครับได้มาช่วยกันตรงนี้ครับตอนนี้เราก็ รับ รับรับสนับสนุนนะครับรับบริจาคได้ที่โรงเรียนนะครับซึ่งอยู่ที่ บ้านพรุนะครับหลังสุสาน สถานที่ก็อยู่ที่สี่หนึ่งเก้าหมู่เก้าตำบลบ้านพุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ช่องทางติดต่อก็ อาจจะดูทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับเรามีเว็บไซต์อยู่ก็คือ ดับเบิลยู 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 สานฝันปันรักหาดใหญ่ ดอท คอม นะครับ หรือมี Facebook อยู่นะครับซึ่งซึ่งติดต่อเข้าไปทางเว็บไซต์ดูได้นะครับ แล้วก็สามารถบริจาคผ่านบัญชีธนาคารนะครับซึ่งซึ่งซึ่งก็อยู่ในเว็บไซต์หมดแล้วนะครับครับตอนนี้ที่ต้องการขาดแคลนอยู่ก็มีพวกตู้นะครับตู้ที่จะใส่เก็บของให้กับเด็กนะครับตู้เก็บเอกสารของโรงเรียนนะครับ แล้วก็มี อย่างง่ายๆก็พวกน้ำดื่มพวกกระดาษ เอ สี่ อะไรพวกนี้นะครับที่โรงเรียนใช้มากนะครับครับ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอนก็ก็ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังจำเป็นต้องใช้งบประมาณในการ ดำเนินงานอยู่นะครับเรื่องเรื่อง เงินบริจาคก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะช่วยเหลือหรือว่าทำบุญให้กับน้องๆเหล่านี้นะคะ
ค่ะ อ่า
ก็สามารถซื้อเสื้อสวยๆนะคะที่เราสองคนใส่อยู่ในขณะนี้ได้นะคะเพียงแค่ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ ค่ะก็เป็นการร่วมทำบุญร่วมกันนะคะ
ก็ถือค่ะ ใช่ค่ะ
กับมูลนิธิสานฝันปันรักเพื่อน้องๆออทิสติกนะคะ ไม่ใช่มีลายนี้ลายเดียว อันนี้จะเป็นลายที่เป็นวัยรุ่นหน่อยสำหรับเราสองคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีลายสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีสีพื้นก็มีไปไปที่โรงเรียนสานฝันปันรัก
ค่ะ
แล้วก็ไปช่วยอุดหนุนเสื้อแล้วก็เป็นการร่วมทำบุญนะคะ
ค่ะ
ให้น้องๆที่เป็นออทิสติกกันด้วยค่ะ